สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นลงปลา ทางอำเภอท่าบ่อเด้อครับผม บ้านป่าสักครับผม ราคาบัตรอยู่ที่500 บาทครับ มีทั้งแหแพนะครับพี่น้องกับสะดุ้งร่วมกันครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าผู้ใดสิมานครับมื้อนี้ครับผม เพิ่นก็สิเริ่มแล้วครับผม เริ่มแล้วครับพี่น้อง ดอกแรกมาลุ้นกันครับ โอ้ ปลาเขารั่วๆอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้พุ่น แต่ละด่าง ยังเขาอยู่นะครับพี่น้องดอกแรกครับผม ไปสีหมานกว่ากันครับพี่น้อง มือไม่กรีดปลา ครับพี่น้องไกลๆก็ยังเขาเรื่อยๆนะครับผม ขาวอักลากครับคุณเลี้ยวไป เสือเหลืองๆนี่ก็ได้หลายครับพี่น้อง ยังเขานอกครับพี่น้องมันครับ อ๋อน่าจะเป็นสวายหรือเปล่าครับพี่น้อง สวายครับพี่น้อง ปึ๊บเรียบร้อยครับผม แต่กล้องเห็น เรียบร้อยครับพี่น้อง ทึบ ทึบ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง เข้าอีกแล้วครับพี่น้องยังเข้าอีกเนาะนี่เนาะ โอ้ สวายเข้าอีกแล้วพี่น้องบ่สวายกับบึกนะครับ จะเบิ่งบ่ชัด สองสายพันธุ์นี่แหละครับพี่น้อง โอ้อยู่บ่อยู่ครับโอ้ น้ำก็จืดใจเลยครับพี่น้อง โอ้ <laughs> ได้บ่เนาะครับ ฮึบอ๋อเรียบร้อยครับผม <laughs> ฮึบโอ้ยปลานิ่นมาเนี่ยครับ มาเป็นคู่ ฮึบ เบิ่งพี่น้องใส่เสื้อทีมงาน Humnoi Family มานบ่ครับโอ้สองครับพี่น้อง พงครับผม สองตัว ชุบ โอ้ บาทสองบาทสามครับพี่น้อง ตั้งแต่ดอกแรก <laughs> อันนี้ยังปวดบ่เบิดนะครับ ปลาสวายของ สะดุ้งรู้ว่าจักเส้นนะครับพี่น้องอันนี้ตั้งแต่ดอกแรกครับ เอาละครับของไงเขาละครับยังเขาเนาะครับพี่น้อง ลุ้นกันครับพี่น้อง ยังเขาเนาะนะ เจ้าว่าก็โห่สั่นครับผม เฮ้ยโดดแล้วโอ้โห <laughs> อยู่วะล่ะครับ เห็นแต่โดดลงยาเนี่ย ฮึบโดดอีกแล้ว เอาครับได้บ่ได้ครับผม ฮึบโอ้ยออกข่าวซ้ำพี่น้องโอ้ยเรียบร้อยครับผม ฮึบยังเขาเนาะพี่น้อง โอ้ สบายครับพี่น้องกับปลายังวะนี่สองตัวครับพี่น้อง ครับเสือเขียวพี่น้อง ฮึบ ผลเขาเทละพกพี่น้องบาทสามว่ากันไป กระโหเสียไปไสน้อกระโหใหญ่ ฮึบโอ้ยดอกนี่สามตัว เขาเรื่อยๆอยู่ครับ โอ้ลงแห้ง ลมมันแห้งครับพี่น้องดึงสะดุ้ง ฮึบโอ้แล่นเข้าเลยว่าดอกนี่ โอ้มันครับพี่น้องบาทสองบาทสามครับ ฮึบ โอ้เสื่อมดำเลยพี่น้อง สวายครับ ปลาหยังเนาะเขาพี่น้อง โอ้สวายครับพี่น้องเห็นแตาหางเดี๋ยวแป๊บ เอา ลอยอ้อมสะดุ้งเลยครับพี่น้อง ฮึบ โอ้เรียบร้อย โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้โหเป็นโพกเลยพุ่นนะพี่น้อง สี่ห้าตัวเว้ย โอ้คักคัก จนเต้นเต็มเนี่ย โอ้เป็นนิลใหญ่พี่น้อง <laughs> หงายตกทางซะเนาะ ครับพี่น้องเบิ่งครับของใหญ่เขาบ่ครับ โอ้กระโหแล้วครับพี่น้อง ฮึบโอ้เมื่อยแล้วบ่ดินแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้กระโหใหญ่ครับผม บ่แม่นไปพุ่นแล้วบ่ <laughs> ตัวใหญ่ครับ2โลได้มั้งเนี่ย2โลขึ้น โอ้พุ่นครับบาท 3 บาท 4ปลานิ่นแหมพี่น้อง อยู่ผู้เดียวซุ่มๆอยู่มุมนี้ได้เลยครับพี่น้อง <laughs> บาท 3 บาท 4 ฮึบโอ้ บาทละโต2โตครับปลาตะเพียนครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ โอ้ยังเขานอนอยู่ครับพี่น้อง โอ้3 บาท 4ว่ากันไปเพิ่นโอ้ยพุ่นน่ะโดดดองแดงดองแดงอยู่พี่น้อง คักๆครับผม หอยตรงเตงอยู่พุ่นน่ะปลา ฮึบฮึบ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้เข้าดีแท้ โอ้พุ่นนะครับพี่น้องบาทละ2ว่ากันไป โอ้ปลาอยู่ฝั่งบาทได้แท้ ยืนนิ่งๆอยู่ผู้เดียวมุมนี้บ่ทันไปไสเนี่ยครับพี่น้อง <laughs> หมาแท้ครับมุมเดียวบ่ไปไสดอกครับพี่น้อง โอ้ยังเขาเนาะด่างนั่นน่ะ เรียบร้อยครับ โอ้ยังล่ะ ปลาบึกแง่พี่น้อง มันวอนเนาะครับว่างั้น ใส่กิโลครับพี่น้อง ฮอดบ่ <laughs> เมียตัวนี้บ่คือว่อนแห้งแท้ โอ้มันครับพี่น้อง สองสามวันไปครับพี่น้อง โอ้สี่พุ่นแล้วพุ่นนะครับ โอ้ เป็นตาหางครับน่าจะสวายครับ สิบ่ใช่นะครับแหแพ้เจ้าอยู่ถึกจุดพอดีครับกับปลาเขา โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องพุ่นอ่ะโอ้เลี้ยวไปเหลี่ยมมาบๆเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้ครับพี่น้อง เรืออยู่ครับผม โอ้ครับมาแล้วพี่น้องโอ้ยังรอบบาท สามครับปลานิ่นครับพี่น้องนี่โตมงาม ปลานิ่นครับ โอ้โหน้ำกระจุยกระจายแล้วครับโอ้ ฮึบ ปลายังเนาะโอ้นวลจันทร์หรือเปล่าครับพี่น้อง นวลจันทร์ครับผมพุบโอ้ตีน้ำอยู่คุณครับ โอ้เขาสามเขาสี่อยู่ด้วยครับพี่น้องคุณนะสองสามอยู่ด้วยครับ นวลจันทร์ก็มา สี่โตคุณนะ
ต้องเอาแกปากขวดดึงลงกับตาไหม
โอ้คุณนะน้ำก็เพื่อแล้วพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ ยังบ่เข้า <laughs> ยังบ่เข้าครับพี่น้อง ยังบ่ได้ครับผม สองตัว เรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปสอง ชึบโอ้โดดดีแท้ไว้ปลานิ่นครับพี่น้อง พูดอ่ะโอ้บาทละสาม สี่พูดแล้วครับพี่น้อง ทั้งนิ่นทั้งตะเพียนครับ <laughs> บาทละ2ตัวครับพี่น้อง เริ่มหมานแล้วเด้นะ <laughs> เขาเรื่อยๆเลย โอ้พี่น้อง โอ้3 4 <laughs> โอ้หมานครับคุณนะโอ้3แล่นไปพุ่นเบิดแล้วบ่ บาท3ก็มาบาท4ก็มีเด้ โอ้2ครับพี่น้อง อันนี้บาท2ครับ <laughs> โอ้พูดอะ <laughs> หมา เข้าอีกแล้ว2 3โอ้ <laughs> มาเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง โอ้เข้าทุกบาทครับ3 4บาทครับพี่น้อง โอ้ หมานครับหมานหมานอยู่ผู้เดียวบาน โอ้มันครับยังเขานอพุ่นโอ้ยังเขานอพุ่น เจ้าพี่น้องเสือเหลืองกับเขาครับ โอ้ ข้างหน้ากับเขาบัน สวายไงครับพี่น้อง โอ้ โอ้เต็มสะดุ้งแล้วครับพุทธะโอ้คักคักคือพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับพุทธะบาท3ครับ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ นะครับโอ้ คือกันครับพี่น้องบาท4ก็ว่ากันไปครับผม ยังเขาเรื่อยๆครับผมโอ้ โอ้นะครับพี่น้องว่า2 3 4 โอ้ สองสามครับพี่น้องครับ โอ้คุณครับพี่น้องยังเขาเนาะสบายครับพี่น้อง คุณนะตีน้ำทวนๆครับ ฮึบ ยังบ่ได้ยังบ่ได้ครับผม ยังครับยังครับ <coughs> อ้าวเรียบร้อยครับผม สองตัวคุณตัวนะครับพี่น้อง โอ้สามคือกันครับอันนี้ สี่คุณตัวนี้ครับพี่น้อง ยังครับพี่น้อง มาขอด่างนี่บ่ครับโอ้สวายครับพี่น้อง ฮึบ โอ้เขาง่ายเลยครับตัวนี้ มึงแหฟังครับคุณอ่ะป้าตาตีมแหอายาอยู่พี่น้องคุณอ่ะ เบิ่งเอาเด้อครับ ปลากองอูจูอยู่ในแหแม่น ปลาบ่ได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวไป คักคัก โอ้ปลาหยังเนาะครับพี่น้องโอ้ปลาคอโดดปลาคอโดดพี่น้อง โอ้ย โอ้โดดดีขนาดปลาคอโอ้ยอยู่บ่อยู่ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้หลุดมากิโลครับพี่น้อง โอ้ปลาคอใหญ่ครับ โอ้ตู้โดดอีกแล้ว อยู่บ่อยู่ครับ เอาไปแล้วครับ ได้บ่ได้ครับ คอใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว ฮึบ ยังอยู่ครับ โอ้ยเรียบร้อยแล้วโอ้โหบักกิโลครับพี่น้อง โอ้ยตัวบักใหญ่ โอ้โดดอยู่ครับปลาคอครับพี่น้องปลาคอ ฮึบ <laughs> พ่อกำหันนี่ครับพี่น้องฮึบโอ้มันเหงาหรอวะมันบ่ค่อยโดดครับพี่น้อง พอเบิดแห้งแล้ว
ดีแล้วบ่เราขึ้นรถไฟกันเด้อมันออก
น้องจะสรุปปลายเบิ่งเอาข่าวนะครับ เบิ่งนะครับพ่อ
เอ้ามึงมันก็ตามละเตรียม
ปลาเต็มเข่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โพดโอ้ปลาโอ้เต็มเข่งนะครับ <laughs> แบกไว้ละให้เพิ่นเอาลงมาได้ครับมันหนัก <laughs> นี่ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องวัด500อันนี้วัดได้ขึ้นเด้อเนี่ยครับ อันนี้เข่งที่2ครับผม โอ้ปลาหุ่นครับพี่น้อง เต็มเข่งคือเก่าครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ถือกระ
โอ้แต่เพี้ยนก็งามเด้อพี่น้องปลานิ่นก็งามครับมาเบิ่งอีกเจ้านึงนี่ของแฮบ่นี่ครับ ปลา เข่งเด้อครับพี่น้อง แต่ละเจ้า อันนี้เข่งที่3แล้วครับพี่น้อง <laughs> สรุปไปเบิ่งข่าวประมาณนี้นะครับพี่น้อง ของเซียนแหครับพี่น้อง เล็กตัวครับซองว่ะโอ้หมาตัวนี้
เขาลงไปบอกว่าทีมงานของไอ้หนุ่มตชดวางสิ
โอ้ครับพี่น้อง
บอกว่า
คู่หนึ่งเลยครับผม
หนุ่มน้อยตชด
เอาได้จักโตก็โหน่ะ
ครับ2ตัวเลยครับพี่น้องว่า คู่หนึ่งเลยนะครับ
ว่าข่อยแล้วบ่มักก็โหบ่
ปลาน้อยยังไม่ร่วมปลาน้อยนะครับพี่น้องอันนี้คือมีแต่ปลาใหญ่ครับผม พูดอ่ะโอ้แบบ
เราจะได้จับปลาย้อนหน่อยบ่เหรอ
ปลากับตัวใหญ่ครับพี่น้องพูดอ่ะ ของใหญ่3ละ ยังมีหางอีกน่าจะ4พูด <laughs> กำหางออกมาไม่ได้พูดอ่ะ โอ้หมานครับหมาน สรุปให้เบิ่งคร่าวๆนะครับพี่น้องเนาะ ทั้งซอยทั้งกระโหใหญ่ อันนี้ของเซียนแหครับพี่น้อง ราคา500คุ้มบ่คุ้มคิดเบิ่งนะครับพี่น้อง อันนี้ยังบ่มีปลาน้อยขึ้นมาให้เบิ่งนะครับมีแต่ปลาใหญ่นะครับพี่น้อง
อ๋อ
ครับพี่น้อง
มาสองคนก็หูสองตัวปานแจ้ง
มาเบิ่งเพิ่นเอาปลาขึ้นในเบื้องบัดครับพี่น้อง
ผู้เห็นผู้ไทยมันเลือดตีนเผา
โอ้แบ่งกัน
เบิ่งขึ้นมาโอ
โอ้ได้ไปย้อนหลายเนาะ
้
เออ
โอ้รั่วอยู่พี่น้องเพิ่นน่ะ
ย้อนไหล
เฮ็ดคือข่อยว่าเด้อตัดหัวขาย
เลือกตูทอๆกันแน่เขาจะเอาไปขายแน่
ตัดหัวขาย เนี่ยเขาเห็นหัวปลาปาน
ฮึบ โอ้ เบิ่งกระโห ครับสบายพี่น้องพูด
ชุดนี้
ครับครับ
สบายรุ่น ซุมนี้ค่อยนี่ว่าค่อย
ประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง ครับเบิ่งพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นมาน่ะป้าเป็นคิง <laughs> เอาขึ้นแต่เทื่อเต็มเข่งเต็มเข่งเลยนะครับ
เราแล้วบ่ซิ่งน่ะ
พูดอ่ะปลานิ่นกับตัวงามนะพี่น้องอ้วนอยู่ตัวเนี่ย สันหลังเต็มขี้มูดอยู่ เพี้ยนก็สวยครับ ครับ ครับมาเบิ่งครับอีกเจ้าหนึ่งครับ
อะไร
พูดอ่ะ โอ้แต่ละคน
บ่ได้เอาแนวมาใส่ยังไง
ครับครับครับ แต่ละคนได้
แต่ปนินหมอยซุ่มนี่เลย
แม่น
หกเจ้าขึ้นแล้วเลยครับ
สบายก็มี
สบายมี
เต็มเคียงพี่น้อง โอ้แต่ละคนน่ะเป็นเคียงเป็นเคียง
ตัวใหญ่
ปลานิลตัวงามเลย
ปลานิ่นอ้วนๆเลยปลานิ่นน่ะโตงามโอ้ยซ่อนปลานิ่นโตงาม อีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้อง เอาเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งบักคอไงบักกิโลครับพูดอ่ะ
เด้อเอาอัน น้าพรน่ะเจ้าย่างไป้เอาถุงมืออยู่ในหันไหมข่อยแน่
โอ ครับแต่ละเจ้า คอใหญ่กับมา
โอ้ยถุงอันนี้มันสั่นตัว
ครับประมาณนี้นะครับผมครับพี่น้องก็ตามที่สรุปไปเบิ่งข่าวๆเนาะครับ เจ้าเก่าขึ้นไปแล้วส่วนหนึ่ง ที่ให้เบิ่งกับ ส่วนน้อยครับพี่น้องเพราะว่าบางคนก็บ่แนวขึ้นครับ เจ้ายังได้เรื่อยๆเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นง่ายครับ เจอกันบ่นะครับผมสวัสดีครับ